สวัสดีครับพบกับตองแปดนะครับ ครับคลิปนี้ตองแปดจะพามาดูสิ่งที่เกิดจากความไม่เข้าใจ หรืออาจจะเข้าใจผิดบางอย่างนะครับ ในการปลูกมันสำปะหลังแบบยกร่องนะครับ ก็เกษตรกรหลายท่านนะครับ ก็พอจะรู้แล้วนะครับว่า หากเราปลูกมันสำปะหลังด้วยวิธีการยกร่องนั้น มันจะมีข้อดีต่างๆอย่างไรนะครับ ข้อดีหลักนะครับก็คือจะช่วยให้มันสำปะหลังของเรานั้น ขยายขนาดของหัวได้ดีนะครับ และโอกาสเน่านั้นน้อยลงนะครับ ถ้าหากว่ากรณีที่มีฝนตกชุก หรือว่าน้ำท่วมขังในแต่ละปีนะครับ วิธีการยกร่องที่ถูกต้องที่สุดนะครับ เราควรยกร่องให้ใหญ่นะครับ ไม่แหลมเล็กนะครับ นั่นคือวิธีที่ถูกต้องที่สุดสำหรับการยกร่องปลูกมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าร่องที่ยกนั้นค่อนข้างสูงแหลมเล็กนะครับ นั่นจึงทำให้ผลที่ออกมาก็อย่างที่เห็นนะครับ เมื่อถึงเวลาขุดถอนนะครับ เราไม่สามารถที่จะได้ผลผลิตตามที่ต้องการนะครับ เพราะว่าร่องที่สูงและเล็กนั้น ย่อมสร้างปัญหาในการขุดนะครับ โดยเฉพาะกับรถไถขุดนะครับ สร้างปัญหาอย่างไรนะครับ ก็เพราะว่าเมื่อมีร่องที่สูงนะครับ โอกาสที่รถไถนั้นจะโครมตอมันหรือว่าเง่ามันสำปะหลังแตกหัก จนทำให้หัวมันนั้นหลุดขาดอยู่ภายในดินนั้นมีสูงไปด้วยนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาเพียงแค่การยกร่องที่สูงเล็กอย่างเดียวนะครับ ปัญหาที่เกิดจากการตัดต้นท่อนพันธุ์ที่ปลูกนะครับ ยาวเกินไปนะครับ รวมถึงปัญหาที่เกิดจากการปลูกลึกเกินไป ก็ประดังประเดเข้ามานะครับทำให้มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ไม่ได้ผลผลิตอย่างที่เคยได้นะครับ เหมือนกับทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ จากปกตินะครับเจ็ดไร่เจ้าของไร่เขาจะได้อยู่ที่ สี่สิบ ตันนะครับ แต่ปีนี้นะครับกลับเหลือผลผลิตเพียงแค่ สิบห้า ตันนะครับ ทั้งหมดนะครับ โดยที่ไม่มีการเน่าเลยนะครับ ตองแปดจะอธิบายให้ฟังถึงสิ่งที่ทำให้ผลผลิตของมันสำปะหลังแปลงนี้หายไป ให้ฟังเป็นข้อๆนะครับ ว่ามันเกิดจากสิ่งใดนะครับ และปัญหาที่ตามมามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งปัญหานั้นก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ข้อหลักๆนะครับสำหรับไร่แปลงนี้นะครับ ข้อแรกนะครับก็คือการยกร่องที่สูงเล็กแหลมนะครับ ข้อที่สองก็คือการตัดท่อนพันธุ์ปลูกที่ยาวเกินมาตรฐานนะครับ และข้อสามก็คือการปลูกที่ลึกมากเกินไปนะครับ การยกร่องเล็กแหลมและสูงนะครับ ปัญหาที่จะตามมาก็คือ เมื่อถึงช่วงเวลาของการสร้างหัวของมันสำปะหลังของเรานะครับ หัวของมันสำปะหลังนะครับ มันต้องการพื้นที่นะครับ และพื้นที่ที่มีเนื้อดินเยอะนะครับ และต้องเป็นเนื้อดินที่มีความร่วนซุยโปร่งนะครับ ในการเพิ่มขยายขนาดของหัวของมันเองนะครับ เมื่อเราทำการยกร่องที่เล็กนะครับ โอกาสที่ร่องนั้นจะถูกน้ำจากน้ำฝนชะล้างก็มีมากนะครับ โดยเฉพาะเนื้อดินนะครับ หากมีการไหลบ่าของน้ำนะครับ น้ำนั้นอาจจะเอาเนื้อดินไหลบ่าไปกับน้ำก็ย่อมมีสูงอีกนะครับ และเมื่อเนื้อดินหรือว่าหน้าดินของเรานะครับ ถูกน้ำฝนเซาะนะครับ และไหลไปกับน้ำฝนแล้วนะครับ จากที่เรายกร่องไว้เล็กแหลม ซึ่งก็มีเนื้อดินไม่มากอยู่แล้วนะครับ นั่นก็จะยิ่งทำให้ร่องนั้นกลับมีเนื้อดินหรือว่าหน้าดินนั้นเหลือน้อยลงไปอีกนะครับ ในขณะที่หัวมันต้องการเนื้อดินเพื่อที่จะขยายขนาดของหัวของมันนะครับ มันก็จะทำได้ไม่ดี หรือนะครับ หากว่าฝนตกดีตกมาก ในช่วงที่หัวมันสำปะหลังของเรานั้น ขยายขนาดของหัวเต็มที่แล้วนะครับ เมื่อฝนตกหนักตกดีในช่วงนี้นะครับ น้ำนั้นก็จะไหลเอาหน้าดินที่ปกคลุมหัวมันออกไปนะครับ ทำให้เหลือเพียงแค่หัวมันนะครับ โดยที่ไม่มีดินปกปิด เมื่อถึงเวลานะครับ เราใช้รถไถขุดนะครับ นั่นก็ย่อมทำให้มีโอกาสนะครับ ที่จะล้อรถไถนั้นทับหรือว่าสัมผัสหรือว่าเหยียบหัวมันทำให้เกิดการแตกกระจายนะครับ นั่นก็จะทำให้สูญเสียหัวมันออกไปอีกนะครับ และปัญหาที่สองนะครับ ของมันสำปะหลังแปลงนี้ก็คือ การตัดท่อนพันธุ์ปลูกที่ยาวเกินมาตรฐานนะครับ หรือว่ายาวเกินไปนะครับ โดยปกตินะครับ ความยาวที่เราจะตัดปลูกนะครับ ก็จะไม่ควรเกิน สิบห้าเซนติเมตร ถึง ยี่สิบเซนติเมตรเท่านั้นนะครับ แต่แปลงนี้นะครับ ความยาวที่ตองแปดวัดได้นะครับ เกือบ สามสิบเซนติเมตรนะครับ ซึ่งเมื่อถึงเวลาขุดถอนนะครับ มันก็จะทำให้รถไถขุดนั้นมีโอกาสอย่างสูงนะครับ ที่จะโครมต้นหักง่าวแตกนะครับ จนทำให้การเก็บหัวมันสำปะหลังนั้นเป็นไปได้อย่างยากลำบากนะครับ ยิ่งถ้าหากว่าเป็นสายพันธุ์ที่หัวเปราะหลุดง่ายด้วยแล้วนะครับ ยิ่งทำให้โอกาสที่หัวจะหลุดฝังอยู่ในดินนั้นมีสูงเลยทีเดียวนะครับ และนั่นก็ย่อมทำให้ผลผลิตตกค้างอยู่ในไร่นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่ามันเลี่ยนะครับ ก็จะมีเยอะขึ้นนะครับ ถึงว่าจะเก็บได้แต่ก็จะเก็บได้เพียงแค่หัวที่ติดเง่าขึ้นมาเท่านั้นนะครับ และปัญหาข้อสุดท้ายนะครับ ที่เกิดกับมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ก็คือการปลูกที่ลึกมากเกินไปนะครับ การปลูกระยะความลึกที่เป็นมาตรฐานนะครับ อย่างที่เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังเรารู้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ข้อนิ้วชี้นะครับ แต่แปลงนี้นะครับ ความลึกในการปลูกอยู่เกือบหนึ่งคืบนะครับ อย่างที่ตองแปดวัดให้ดูนะครับ เมื่อมีการปลูกที่ลึกนะครับ เมื่อถึงเวลาขุดเราก็ต้องปรับผานรถขุดนะครับ ให้ลึกกว่าหัวมันสำปะหลังนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะเราจะได้หลีกเลี่ยงจากการขุดตัดโดนหัวมันสำปะหลังนะครับ และเพื่อที่จะทำให้มันสำปะหลังนั้นขึ้นมาทางง่าวหรือว่าทางต้นจากดินนะครับ แต่เมื่อเราปรับผานขุดให้ลึกนะครับ มันก็กลับมีปัญหาเกิดขึ้นมาอีกนะครับ เพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่คนงานจะดึงเอาง่าวมันสำปะหลังขึ้นมาจากดินนะครับ ปรากฏว่า ดินนะครับ มันโอบรัดหัวมันไว้เป็นจำนวนมากนะครับ หรือว่ามีโอกาสที่ดินเป็นก้อนสูงนะครับ คนงานนะครับก็ไม่สามารถที่จะดึงเอาหัวมันมาได้ทั้งหมดนะครับ ถึงจะได้ก็จะเป็นส่วนน้อยนะครับ เนื่องจากว่า อย่างที่บอกนะครับว่าถูกขวางกั้นจากดินที่โอบรัดไว้นะครับ เพราะว่าการวางผานขุดให้ลึกนะครับ ก็เพื่อแก้ปัญหาจากการปลูกที่ลึกด้วยนั่นเองนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับ สาม ปัญหาหลักๆ ของไร่มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ จาก สี่สิบ ตันเหลือเพียงแค่ สิบห้า ตันนะครับ ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเอง คลิปนี้สวัสดีครับ